ราศีลัคนาราศีกรกฎนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับเห็นได้ชัดว่าช่วงนี้ครับผมคุณจะอิ่มหนำสำราญนะฮะมากขึ้นมากกว่าเดิมครับซึ่งการอิ่มหนำสำราญคุณนั้นอาจจะพาเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บป่วยมาได้นี่คุณต้องระวังไว้นะครับเพราะฉะนั้นครับ การกินหมูกระทะนะชาบูนะกินตามใจปากนะแพทย์บอกห้ามกินน้ำตาลนะคุณกินอย่างเงี้ยเป็นต้นนะกินแป้งกินน้ำตาลปุ๊บเนี่ยนะทำให้อะไรโรคนะเก่ากำเริบได้ใครมีโรคประจำตัวก็ต้องพึงระวังไว้นะครับแต่สมมุติว่าอาจารย์นะแข็งแรงคึกคักนะในช่วงที่ผ่านมาผอมๆเพียวๆนะช่วงนี้น้ำหนักคุณมีโอกาสขึ้นได้ไหม ได้ถ้าคุณนั้นไม่ดูแลนะเรื่องเกี่ยวกับการกินการอยู่เรื่องของปากของท่านเองเนี่ยนะจะเคี้ยวอะไรทีต้องคิดดีๆนะไม่งั้นโอ้ยเดี๋ยวต้องไปหาหมอนะต้องไปนู่นนี่นั่นเออดูดนู่นดูดนี่ดูดนั่นปุ๊บเนี่ยนะเสียตังค์อีกเนี่ยก็ต้องระวังไว้นะครับคราวนี้ในดวงเนี่ยนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยทายในมุมดีมีมุมดีนะค่อนข้างที่จะเยอะแต่มุมมีปัญหามีไหมก็มีเช่นเดียวกันนะครับนะคราวนี้ถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวกับการงานของท่านก่อนนะครับดาวการงานเนี่ยโดยภาพรวมของช่วงเดือนนี้นะพฤศจิกายนปุ๊บเนี่ยดาวการงานมีตำแหน่งภาษาโหราศาสตร์เกษตราธิบดีนะแปลว่ามั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ต้องการที่จะริเริ่มเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับสามารถที่จะทำได้ในช่วงปัจจุบันนี้และมีมุมดีไหมคำตอบคือว่าเป็นมุมที่ดีอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ในภาพรวมแล้วถ้าใครนั้นนะเป็น เอ่ออารมณ์แบบฟรีแลนซ์เนี่ยอย่างนี้นะฮะนะรับจ้างทั่วไปอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับช่วงนี้นะฮะการงานของท่านนะฮะเป็นช่วงที่งานจะเริ่มคึกคักมากขึ้นมากกว่าเดิมมีการนะบอกต่อกันไปนะจากคนที่มาใช้บริการของคุณนะเนี่ยทำที่นี่สิทำที่นู่นสิอันนี้อันนี้คนนี้ดีอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะเป็นมุมที่อะไรโดดเด่นครับในช่วงปัจจุบันนี้ครับซึ่งตรงจุดนี้ส่งผลต่อเรื่องการเงินที่ดีไหมดีแต่เงินมามันมาเร็วและมันก็ไปเร็วนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในมุมโหราศาสตร์เนี่ยดาวการเงินในภาพรวมแล้วมันไม่มีตำแหน่งแบบแย่หรืออะไรอย่างนี้นะมันไม่ใช่ที่มาของรายได้แต่ปัญหาคือเมื่อมันอยู่กับเราเนี่ยนะเข้าบัญชีเราเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันมีสิทธิ์ที่จะออกไปโดยฉับพลันโดยรวดเร็วนะเป็นแบบนี้นะครับและบางท่านเนี่ย อาจจะหมดไปกับเรื่องของที่อยู่อาศัยนะการตกแต่งการซื้อบ้านเนี่ยนะการดาวบ้านดาวรถก็ได้ในช่วงอะไรในช่วงเดือนนี้นะฮะก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นตามนี้ได้นะครับผมตามนี้นะครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับชีวิตคู่นะเรื่องแฟนเรื่องของความรักยังไม่ค่อยที่จะลงตัวสักเท่าไหร่ณขณะนี้ครับเพราะว่าใน จังหวะตอนนี้มีดาวตัวแทนเรื่องของความรักนั้นไม่ได้โดดเด่นนะมันอับเฉาอับแสงนะขณะนี้เช่นแฟน เฉยชากับคุณแฟนไม่นะกระตือรือร้นกับคุณนะจะปูไต่ใส่เขาเขาก็ไม่ปูไต่ใส่เราอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นโดยรวมๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ได้โดดเด่นมากในเรื่องเกี่ยวกับความรักในขณะนี้ ในหลักโหราศาสตร์บอกว่าคุณอาจจะต้องเป็นคนเติมเต็มหัวใจ นะชวนเขาทำนู่นนี่นั่นนะครับนะ กินข้าวดูหนังฟังเพลงชมปะการังอ่ะก็ว่ากันไปนะคุณต้องอ่าจะต้องเป็นฝ่ายชวนมากกว่าที่เขาจะชวนคุณไม่งั้นเนี่ยความรักเดี๋ยวมันจะแห้งเหี่ยวได้ในช่วงนี้ก็ต้องพึงระวังไว้นะครับแต่นี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์อยากรู้เกี่ยวกับดวงของท่านมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวนะครับสามารถที่จะนัดหมายอาจารย์ได้ที่ แอส ไซน์ นะฮะ horomaster นะครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ